เปิดตัวยิ่งใหญ่สมชื่อไปแล้วสำหรับนักแสดงนำละครชุดดวงใจเทวพรหมเรียกว่าโดนใจแฟนๆเป็นอย่างมาก เพราะความหล่อสดใสของนักแสดงนำทั้ง ห้า ผู้รับบทเป็นทายาทคุณชายจากวังจุฑาเทพ ซึ่งหนึ่งในนั้นคือพระเอกหนุ่มฮอต กลัฟ คณาวุฒิ ที่ได้รับบทเป็นหม่อมหลวงภูธเนศ จุฑาเทพ หรือคุณภู นอกจากวันเปิดตัวที่ผ่านมา แฟนๆจะส่งกำลังใจให้หนุ่มกลัฟอย่างล้นหลามแล้ว ล่าสุดแฟนๆยังพร้อมใจกันติดแฮชแท็กคุณหนูลูกภู ส่งกำลังใจให้หนุ่มกลัฟแบบรัวๆ จนติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งในช่วงเช้าวันนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว